สงสัยไหมครับ ว่าการที่สถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV มันเพิ่มขึ้นตามจำนวนการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบันเนี่ยมันส่งผลให้เศรษฐกิจดีขึ้นตามไปด้วยหรือเปล่า เพราะล่าสุดงานวิจัยจาก MIT พบว่าการตั้งสถานีชาร์จ EV นั้นไม่เพียงแต่จะช่วยให้ผู้คนสะดวกสบายมากขึ้นในการเดินทาง แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อการเติบโตของธุรกิจท้องถิ่นอีกด้วยครับ โดยจากการศึกษาดังกล่าว นักวิจัยเนี่ยเขาได้ทำการเก็บข้อมูลจากสถานีชาร์จ EV กว่า 4,000 แห่งในรัฐแคลิฟอร์เนีย แล้วก็เก็บข้อมูลจากธุรกิจอีกกว่า 140,000 แห่ง โดยเน้นไปที่การทำธุรกรรมผ่านบัตรเครดิตและบัตรเดบิต เพื่อตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงในการใช้จ่ายของผู้บริโภค ตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปี 2023 เว้นปี 2020 ไว้เพราะเป็นช่วงที่โควิดระบาด ผลที่ได้นั้นพบว่าธุรกิจในละแวกที่มีสถานีชาร์จ EV มียอดการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นถึง 1,500 ดอลลาร์ต่อปีในปี 2019 ผลที่จะลดมาเหลือเฉลี่ย 400 ดอลลาร์ต่อปี ในปี 2021 จนถึงปี 2023 แล้วทำไมการมีสถานีชาร์จถึงทำให้เกิดการใช้จ่ายมากขึ้น นั่นเพราะเวลาที่ผู้ใช้รถ EV เนี่ยจำเป็นต้องจอดรถเพื่อรอชาร์จไฟ พวกเขาเหล่านี้ก็มักจะใช้เวลาไปกับการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการกินข้าวช้อปปิ้ง หรือท่องเที่ยวในพื้นที่รอบๆ ส่งผลให้เงินเนี่ยไหลเข้าสู่ธุรกิจท้องถิ่นมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ หรือร้านขายของที่ระลึก อย่างไรก็ตามมีข้อสังเกตว่าเมื่อสถานีชาร์จ EV เริ่มมีจำนวนมากเกินไป ผลกระทบเชิงบวกนี้ก็อาจจะลดลง นั่นเพราะว่าเมื่อมีตัวเลือกเยอะขึ้น การกระจายรายได้ก็จะลดลงตามไปด้วยนั่นเองครับ งานวิจัยนี้เนี่ยจึงชี้ให้เห็นได้ว่าการเพิ่มขึ้นของสถานีชาร์จ EV นั้นไม่เพียงแต่จะช่วยให้การขนส่งสะอาดขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันให้เศรษฐกิจท้องถิ่นพัฒนาขึ้นในอีกทางหนึ่งได้ด้วย